หลักการของการขับถ่ายมันมีแค่2เรื่องครับ 1. ใยอาหารมากพอไหม 2. น้ำมากพอไหมนะครับฉะนั้นถ้าเอาหลักการง่ายๆก่อนก็คือว่าถ้าเราทานแล้วไม่ถ่ายลองเพิ่มปริมาณของไฟเบอรี่ขึ้น 2. เพิ่มปริมาณของน้ำขึ้นครับลองดูว่ามันยังช่วยไหมอย่างวันก่อนมีใน LINE Open Chat ก็มีคนถามเรื่องการทานแล้วก็ไม่ถ่ายครับผมบอกนั้นให้ใช้วิธีการทานแบบวารีบำบัดนะครับวารีบำบัดคือเราให้ทานน้ำวันหนึ่ง14 แก้วนะครับตื่นเช้ามา2แก้วทุกมื้ออาหาร1แก้วหลังมื้ออาหาร1แก้วรวม3มื้อก็อีก6แก้วครับ ตอนบ่าย2 2แก้วบ่าย4 2แก้วแล้วก่อนนอนอีก2แก้วรวมทั้งวันแบบนี้นะครับ14แก้วถ้าทานติดต่อกัน3วันถ้าอุจจาระไม่เหลวนะครับยังมีปัญหาเรื่องท้องผูกอยู่ให้ไปตรวจได้เลยโอกาสที่จะเป็นเนื้องอกมะเร็งนะครับหรือภาวะผิดปกติในลำไส้ซ่อนอยู่เยอะมากถ้าคนทั่วไปการทานแบบนี้ประมาณ3วันครับจะขับถ่ายออกมาแบบโล่งเลยครับหลังจากนั้นก็กลับมาทานน้ำแบบปกติเราแบบที่เราเคยทานได้เลยครับฉะนั้นกลไกในการท้องผูกทั้งหลายปัญหาหลักๆมากที่สุดคือมาจากการขาดน้ำนะครับปัญหาที่2ก็คือกากใยในลำไส้เราน้อยเกินไปฉะนั้นวันนี้เราได้เติมกากใยลงไปแล้วคือตัว Fairy Detox ถ้ายังไม่ขับถ่ายเติมน้ำลงไปเพิ่มเติมกากใยเข้าไปอีกนิดหน่อยก็ได้ครับอีกครึ่งซองดูครับว่ามันช่วยไหมถ้าการทานก่อนนอนแล้วมันรู้สึกว่ามัน ลำบากในการทานก็เปลี่ยนมาทานครึ่งซองหลังอาหารทุกมื้อแทนก็ได้ครับเพื่อเพิ่มกากใยในมื้ออาหารเพื่อทำให้เราสามารถขับถ่ายได้ดีขึ้นครับ